ตัวนี้คือเบนเดอร์ดัดท่อทองแดงยี่ห้อ DSZH รุ่นดัดท่อทองแดงขนาด 4 หุน นี่คือกล่องแพ็กเกจจิ้ง ตัวนี้ทำจากเหล็ก สามารถดัดให้งอได้ถึง 180 องศา เดี๋ยวเรามาดูวิธีการดัดกัน นี่ท่อทองแดงขนาด 4 หุน ใช้น้ำหนักแรงไม่เยอะ ตอนนี้เราดัดมาขนาด 90 องศาแล้ว แต่ถ้าอยากดัดให้งอ 180 ก็ดัดเพิ่มเข้าไปอีก นะครับ